มึงมา อืม เงียบไปวะ มึงอย่าโผล่มานะ โอ้ชิบหายโอ้โหเห็นแล้วกูเห็นแล้วไปแล้ว ตันไหมเนี่ย ไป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 เชียร์เชียร์มาเชียร์มาเชียร์มาเชียร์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  เชียร์เชียร์เชียร์ โอ้ยเฮีย เฮ้ย กันมามันมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เชียร์ทางตันเชียร์ทางตันเนี่ย ตัวข้ามได้ปะวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้ โอ้ โอ้มึงอ่ะ สัตว์ โอ้ยเฮียเฮียมาเกิดหาตรงนี้เนี่ยโอ้โอ้ ไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ย ไอเชียหลังเชียหลังเชียหลังอ่ะ โอ้โหแล้วกูเกิดในห้องอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้ มึงอย่ามานะ อือหือกูได้เสียงแว่วๆ เฮ้ยอย่าทางทางเดิมดีกว่า เชีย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  ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเชี่ยตานอีก ไอ้เหี้ยมีประตูไม่ต้องผ่าเลยเนี่ย โอ้ พอมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงตีทะลุกำแพง เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้สัตว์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 โอ้ยดักหัก ไอ้ ไอ้เฮ้ยลงได้ปะโอ้ย ไปแล้วกูไปแล้ววิ่งกระโดดอันนี้อะไรลิฟต์ลิฟต์เฮ้ยมันมา ไอ้เหี้ยคุณหล่อน ไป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  โอ้ยเหี้ยมึงจะดักนี่ โอ้ยพ่อมึงตาย พ่อมึงตาย คุย โอ้โหเกิดซะเหี้ยเลย คือไหนเนี่ย ลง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 อืมอืมอย่ามานะ นี่ไงลิฟต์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 ไปไหนไม่รู้กูกดละ bye bye สัตว์ สัตว์กูได้ยินเสียง กูลงแล้ว กูไม่ลงกูไม่ขึ้น แล้วทำไมเสียงมาตามมาเรื่อยๆล่ะโอ้ยขึ้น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 อ่ะไอ้เหี้ยทะลุลิฟต์ก็มา ไอ้เหี้ย ไปอย่างนี้ก็ได้โอ้ พ่อมึงพ่อมึง โอ้ยตันทะลุเข้าไปแม่งเลย ไอ้สัตว์ตันก็เดิมอีกเอ้ยไปแล้วอู้มึนมึนมึนโอ้ มึงจะรู้ไหมไหนไม่ทะลุมาทะลุตัวตัวเฮียนี่ไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วมึงตามกูตามเปล่าโอ้ยโอ้ยรอดรอด ไปแล้ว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  เอ้าไอ้ชิบหายแล้วมาทางนี้โอ้เออ เหมือนมึงรู้ว่าทางตันน่ะเอาสัตว์ตันอีก อะไรเงี้ย หืมอะไรไม่เคยมา หายแล้วไปทางไหนแล้วบ้างวะเฮ้ยนี่นี่อะไรห้องอะไรวะโอ้โหห้องมึงมงคลมาก นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปไม่ได้อีก ไปไหนทางนู้นนะขึ้นข้างบน <laughs> ประตูเฮียอะไรมันดึงออกได้เอ้ยได้เปล่าไม่ได้โอ้มันรู้มันรู้อ่ะ เฮียรู้เยอะยังวะ โอ้ยห้องนี้ละ ชิบหายแล้วโอ้โห มึงอยู่อะไรกันแถวนี้ ไปทางนี้ก็ได้นี่ไงเปิดได้ ไปแล้วไปแล้ว อืมไอ้เหี้ยทางเดิมทางเดิมโอ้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  มันตามมาหลัง เหี้ยเจ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ พ่อมึงพ่อมึงพ่อมึงอยู่ด้านหลังพ่อมึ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 งเปิดสิบอกไอ้สัตว์เปิดไปเองก็ได้โอ้ โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วขึ้นบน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 อ้าวไม่ต้องส่งกูก็ได้ พ่อพ่อมึงมาจากไหนอะโอ้ ไอ้เหี้ย ฝั่งนี้ก็ได้วะ ไปแล้วพ่อมึงมาอีกแล้ว โอ้แม่ ไอ้เหี้ยแม่มึงไปอะ มืดชิบหายโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้วไปอะ ไอ้สัตว์ตามหลังไอ้เหี้ยตัวอาคือ ไอ้เชี่ย โอ้ โอ้ ว้า เชี่ยลงก็ได้วะ โอ้ข่วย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  ไปแล้วไปแล้ว โอ้พ่อมึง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 มาอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยพ่อไอ้เหี้ยพ่อ